ครับรอบนี้เราก็จะมาพักตกหมึกที่ Lamoon รีสอร์ทครับก็ ทางอยู่หน้าวัดเลยนะ ทางลงอยู่ทางนี้ ขับเข้าไปได้เลย ครับหลังจากลงมาก็ อันนี้จะเป็นทางเข้า สามารถเข้าไปได้เลยนะ ซ้ายขวาก็จะเป็นที่พักครับแล้วก็ ตรงเข้าไป ตรงเข้าไป ก็จะเป็นระเบียง ติดน้ำ นี่สามารถตกหมึกได้เลย ระเบียงกว้างมาก ครับนี่นะอันนี้บรรยากาศของข้างในของ Lamoon รีสอร์ทก็เนี่ย สามารถตกหมึกข้างหน้าได้เลย อ่ามีไฟเขียวไว้ด้วยนะ เดี๋ยวรอน้ำขึ้นเยอะๆหน่อย
ส่วนค่าคันก็อยู่กับพี่เขา เบอร์สี่ ได้ครับ ได้ครับผม
อุ๊ยอุ๊ยเรียบร้อยครับ มาแล้ว เล็กแต่มาแน่นอน
ใหญ่มาก
อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า เมเจอร์คาร์บแล้วก็คันเอกิซอลลอกเมเจอร์คาร์บสีหน้า นี่มาแล้วหมึก Lamoon นะ ของแท้นี่ Lamoon นะมีหมึกแน่นอนแต่ตัวแรกกับตัวเล็ก ตัวแรกเล็กนิดนึง เล็กมาก แต่ได้แน่นอนเอตัวแรกไปแล้วนะตัวเล็กนิดนึงแต่ได้ชัวร์ เพราะน้ำมันตื้นอยู่นะ
ไม่ต้องกินมาม่าเหรอ ยัง
มาหาตัวต่อไปก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวเล็กมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มีไซส์จิ๋วเข้ามาตอนนี้น้ำมันตื้น อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยครับอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยครับ นี่นะเล่นเล่นหมึกจิ๋วให้ดูนะ นี่บอกแล้วละ Lamoon น่ะมีมีหมึกนะแต่ว่า ต้องตั้งใจหานิดนึง อันนี้ปล่อยไปก็ได้นะหรือบางคนชอบกินหมึกช็อตก็ลองดู ตัวนี้ห้าว เคสเอ้าอือหือ นี่นะสองสามตัวสองสามตัว จับเรียบร้อยอยู่ครับนี่ช่วงนี้นะหมึกใหญ่ยังไม่มา เล่นหมึกเล็กไปก่อน สัตว์
ไปถึงไหนแล้วว่าไม่เห็นเลย
ไกลดิ เคสเอาหน้า
มาเห็นเปล่าอยู่ไหนชี้ให้ดูหน่อย
ไม่เห็นเหมือนกันก็มืดๆก็ตีไปตีไปก่อน นี่นี่นี่วิ่งมานี่ไหมหมึก มีไซส์ด้วย
ตาดี
มันวิ่งเข้ามาจอดแถวนี้ มีไซส์ด้วย นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เอาเลยรีบช่วยกันน่ะมีไซส์น่ะไปแล้วไปแล้วยกยก
ยกพร้อมกันพร้อมกันสิ
นี่ไงนี่ไงมีไซส์ด้วยตัวนี้ มีไซส์นะนี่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 จะเข้ามาจับโยแล้ว
มาขยับหน่อยกระโดดกระโดด
เอาเลยไหมเอาให้ได้ ลงไปจับแล้วลงไปจับแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปล่อยปล่อย มีไซส์นะมีไซส์นะ
ปล่อย มีไซส์นะ มีไซส์นะ
ตัวนี้มีไซส์นะเดี๋ยวจะเอาให้ได้ ไม่รู้กล้องเห็นเปล่า หันแล้วหันแล้วจับแล้วจับแล้วจับ ปล่อย
หันและหันและจับและจับและจับ ปล่อย
จับมันจะหาตูดโยมันจะหาตูดโย มันจะหาตูดโย เมื่อกี้มันว่ายมาเลยเห็นมาแต่ไกลเลย น้ำโยกเดี๋ยวมันจับไม่ได้
ใครทำคลื่นเนี่ย
ธรรมชาติไง
มันเกิดขึ้นได้ไง
ธรรมชาติ
ไม่ใช่
you know
ก่อนคิดก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ไง แวะ แวะ บอกให้ตอบ หน่อย
ก็แม่บอกว่าธรรมชาติ
ไม่ใช่ มันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
นี่นะนี่นะนี่นะ
พระแม่คงคา
นี่นะ
เขาทำอะไรอ่ะ มันไม่ ลูกค้าเขาทำเพื่อเขาทำพืชอะ
มันเกิดคือการเกิดธรรมชาติ มันมีการน้ำขึ้นน้ำลง น้ำมันก็เลย
จับ เรียบร้อยครับจับ เรียบร้อยครับนี่มีไซส์มาแล้วนะ Lamoon นะ
อี
นี่นะเป็นโย Big Eye ของเมเจอร์ครับ
โอเคนะ
อันนี้ตกที่ Lamoon นะเห็นว่ามีไซส์นะ
ตัวใหญ่มาก
โอเคครับเรียบร้อย
ตอนนี้อยากปล่อยนะใช่ไหม
ได้หลายตัวแล้วนะ นี่ หลายตัวแล้วหลายตัวแล้วตกต่อไปเรื่อยๆ บรรยากาศชิลๆ สงสัยคืนนี้ต้องลาไปก่อน มีแต่หมึกเล็กๆเข้ามานะได้มีไซส์พอใช้ได้ตัวเดียวเอง โอเคครับไปนอนดีกว่า ไหนอะยกดิ ยกเลย
ขาด
ไม่มันยกได้ยกเลยไม่ขาดหรอก นี่ดูไซส์ดูไซส์
ลูกใหญ่ตั้งไหม
ดูไซส์ครับดูไซส์ครับ